ค่ะสวัสดีค่ะพบกับดาด้าคนเมืองกาญจน์อีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้นะคะดาด้าก็จะมาทำการขยายพันธุ์ หญ้าหวานกันค่ะวันนี้นะคะดาด้าจะทำการขยายพันธุ์หญ้าหวานด้วยวิธีการควบแน่นนะคะไปดูกันค่ะว่าการขยายพันธุ์หญ้าหวานมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะอุปกรณ์ในการควบแน่นนะคะก็คือ มีกระถางอันนี้ดาด้าใช้แก้วน้ำนะคะที่ เหลือใช้นะคะก็นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะคะอันนี้ก็เป็นกระถางลูกเล็กๆที่ว่า ไม่ได้ใช้แล้วนะคะก็เลยเอามาทำการควบแน่นแล้วก็มีถุงพลาสติกเป็นถุงร้อนนะคะแล้วก็ยางวง เรามาเริ่มกันเลยค่ะด้วยวิธีการง่ายๆนะคะการขยายไม่ยาก เราเห็นยอดนี้ไหมคะยอดของหญ้าหวาน เราตัดยอดของหญ้าหวานออกมาเลยนะคะ นี่ ตัดแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดข้างบนนี้ทิ้ง นะคะแล้วก็เอาใบ ออกนะคะ ดินในกระถางที่ดาด้าเตรียมไว้ก็คือดินเพาะปลูกธรรมดานะคะ เอาใส่ให้เต็มกระถางผสมขี้วัวเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ให้เต็มกระถางแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ก่อนที่เราจะมาทำการปักชำนะคะควบแน่น นะคะแล้วเราก็เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็เสียบลงไปเลยค่ะ นี่ เสียบไปอย่างนี้นะคะ หนึ่งแก้ว ด้ามีแค่ต้นเดียวนะคะดาด้าก็ต้อง แต่ว่ามันมียอดที่เสียบได้อยู่ นะคะ ก็เลย เอามาขยายพันธุ์ก่อนที่จะสูญพันธุ์นะคะ หญ้าหวานเรายิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกนะคะ อุ๊ย <laughs> ตัดขาดนี่ค่ะ นี่นะคะ หญ้าหวานก็คือพืชที่ ให้ความหวาน แทนน้ำตาลได้เลยนะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่ดาด้าได้บอกในคลิปที่แล้วมานะคะ อันนี้คือเราเสียบเสร็จแล้วนะคะปักลงไปแล้วในดินที่เราเตรียมไว้ค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้เราก็ผสมขี้วัวเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ ใส่ในกระถางแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มให้ทั่วเลยนะคะรดน้ำให้เปียกแล้วก็ เมื่อเราปักชำลงไปแล้วนะคะก็คือเอาถุงร้อน นะคะถุงที่เราเตรียมมา ใส่ลงไปควบ ปิดแบบนี้นะคะครอบแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็เอายางวง รัด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการควบแน่นทำถุงให้ตรงโปร่งนิดนึง นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวได้ใช้มือเดียว ก็จะลำบากนิดนึง ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่อันนี้ออกไปก่อน นี่ค่ะ เอาถุงครอบลงไปที่กระถาง นะคะ วิธีการควบแน่น แล้วเราก็ใช้ยางนะคะ รัด ถุง นี่ นี่นะคะ นี่เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย การควบแน่น เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม โดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มโดยที่ไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่าเรารดน้ำจนทั่วไปแล้วนะคะ น้ำซึมลงมาทั่วแก้วแล้ว คราวนี้เราก็เอาไปเก็บไว้ในร่มแล้วก็รอให้เขาแตกรากออกมานะคะ การใช้วิธีการควบแน่น โดยใช้ แก้วพลาสติกใสๆเนี่ย มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาที่รากของพืชที่เราควบแน่นไปเนี่ย มันออกเราก็จะได้มองเห็นได้ง่าย แล้วก็รู้ความคืบหน้าว่า ของที่เราปลูกผักที่เราปลูกด้วยวิธีการควบแน่นเนี่ยมันได้ผลนะคะ รากมันก็จะออกมาให้เราเห็นนะคะ อันนี้เป็นอีกกระถางหนึ่งกระถางเล็กๆแล้วก็จะมาทำนี่จากของเหลือใช้ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อย หากถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับดาด้าด้วยนะคะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ดาด้าต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ